วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึง การใช้รถ มือสอง <laughs> เรา ไม่มีตังค์ซื้อมือหนึ่งก็ซื้อรถใช้มือสองนี่นะครับ ผมใช้ โคโรนาท้ายโด่งนะครับ Exier นะครับ ก็ต้องบอกว่า รออะไหล่มานาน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 ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แล้วก็ ต้องขอบคุณช่าง นะครับ ช่างกล้องแห่ง อู่ ตันตีรัตน์นะครับ ขอบคุณมากๆ พามาที่กรเชียงกง มาร้านอะไหล่ที่โอ้โห ผมถามเขานะ บอกว่ารถคันหนึ่งเนี่ยคุณที่กรเชียงกงเนี่ยมีอะไหล่ประมาณเท่าไหร่ บอกประมาณ 70-80% อ่ะโอ้โหเห็นแล้ว เยอะมากๆ ก็ดีใจครับดีใจได้อะไหล่รถนะครับแล้วก็ ราคาก็ไม่แพงนะครับมีรับประกันด้วยผมไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะแต่ต้องบอกว่าผมรออะไหล่มานาน และได้พบอะไหล่ที่ดีนะครับนี่ใช้ดีนิ่งเลย ก็เลยมาแชร์มาแบ่งปันนะครับเผื่อจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับอะไหล่เชียงกงบางนานะครับ ซอย 5 บางพลีใหญ่ สมุทรปราการนะครับ เขามีหลายร้านนะแถวนั้นน่ะแต่ที่ผมไปก็คือไปร้านกรเชียงกงนี่แหละ นะครับ อะไหล่ที่ผมไปซื้อก็คือแหลกยาวเลย ตัวแหลกยาวเลยนะครับเขาบอกว่าหายาก หามาตั้งแต่ ธันวา <laughs> มาได้แหลกเมษา นะครับก็ นำมาแชร์มานำมาฝากกันนะครับผมก็ถ่ายบรรยากาศ นะฮะ มาให้ทุกท่านได้ชมอาจจะมีประโยชน์บ้างนะครับว่าเราใช้รถมือสองก็นี่แหละ อะไรอู่ช่าง ก็ต้อง รู้จักกันต้องสนิทกันต้องพบปะเจอกันแน่ๆนะครับ ก็มาฝากครับก็ขอให้ ก็นำมาฝากครับขอให้ทุกท่านโชคดีเดินทางปลอดภัย นะครับ จากใจ ทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ มาแชร์มาแบ่งปันนะครับเผื่อจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับอะไหล่เชียงกงบางนานะครับ ซอย 5 บางพลีใหญ่ สมุทรปราการ